วันนี้วันที่15พฤษภาคมทธศรา2568เป็นครั้งที่15ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมาจิวรมชัยขอถวายเสงสวดสารายาพระสุคราชและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจจอในขลับพญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ อรหังสัมมาสัพพโตผะคะวาพุทธังผะวันตังพิระเทมิสวะขาโตงผะวตาธมโมธมังในวัสามิสุปฏิปันโนผะวโตสาวะกะสังโฆสังฆังนมามิอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินิพุทโตขุเนหิทะระมาโนุานิปรมีหิจาติสัติยาวะชีวังอรหังพุทธังธมังสังฆังสนังคโตปูเชมิและตานัตายังธมังจารามิโสธินา สมันตาจักรวาเลสุอ no ัตลัคษชันตุเทวตาสัทธามาโมนีราชสะสุนันตุสาขาโมงค์ลังสักเคกาเมจลรุเปคิริสิขารัเตเถจันตาริเขวิมาเนทีเปละเถจักาเมตลรุนาคันเนเคหาวัตถุมหิเขเตปุมมาจันตุเทวาชาลาทารวิสาเมยะขากันทัพผ่านอาคติทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนาสัโวเมสุนันตุธรรมะสวนาการุไอยัมพัทันตาธรรมะสวนาการุไอยัมพัทันตาธรรมะสวนาการุไอยัมพัทันตา นาโมตัสสะภะควาโตะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสนะมโมตัสสะภะควาโตะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสนะมโมตัสสะภะควาโตะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเซณังคัจฉามิธัมมังเซณังคัจฉามิสังฆังเซณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังเซณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังเซณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังเซณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังเซณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังเซณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังเซณังคัจฉามิ นาทีเมสานังอายังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุทิเมหโธตุสัพปทานาทีเมสานังอายังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุทิเมหโธตุสัพปทานาทีเมสานังอายังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุทิเมหโธตุสัพปทาพุทธังนาเมรัตนาพุทตาสลีระจิตตังทำมังนาเมรัตนาพุทธะวิสุทิสารังธทมเม ังครังนาเมรัตนะภูตะสุสีละทิทิเอตังนาเมติละตังรัตนะตายาวะหังสัมมาสมโมสะดิตะวัตถุวิเศษสะภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวัสัปปะวันตังอสุมิตะยัมหิปิตเถวะตยะหาติทันเถเอกงวินาตะทีปะเลสะมาสัมภะเวนะโลเกกะ ฮาจิจะจเเลนจะปาตุภูตังคัมภีรายาวิสยังอติทกสถังวินยูหิปติปฏิตัชเนหิวิชญญาลูปังโลกมัมเหเกหิจิกาถาจูปะลาภานิยังเกสัจ,จีสุทุกวิธีตังคุณะกายา,ายะนาเมหิเยวชนะตายาวิส,สุวิสุตัมปิสมุปะสัตตังมาสิสุท้าปาัสสัต ทาทานางปุญญาธิกานามะสมุตมะปุณณะภูมังทุกขาประมุจนะมุขะาสารนังคาตานางปูชาละเหสุประมังอภิปูชนย,ยังนิพพานะสัชิกิริยายุปะนิสยัยะถังสัมมากิเลสะมาราโสานะสิทธิยาจักสาธุที่อัถฐกูสะเลหุปะเสวดียังปาเนหิจาปิสะนังขมานียะเมวะ สมาหิตังติรัตะนังชาลังคตัมหะลันตีนทิวังคณะเนสุนามาสะมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุป,ปะสันนาจิตตาตถานุปาริจาริยาสถารลตาจักปุญเญนะตถาสุกเกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจักสถาปีสุวันติหนตุโยเจถาธรรมะวินยัยยมหิปะมาณาภูโตโลกุตะ ลาภิสมยโยนิยโตภูชโชสุโพชังตโาโสปปนิสะยัจะยายะอยาอยมปิหนตุวัตถุปะเยปริจิตโตสุป,ปะสาคะกาโลโยจักุมาโมหะามาลาปะกะโถสามังวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมรัาสสปาสาวินิโมจัยันโตปาเปสิเขมังชนนยังวินัย,ยังพุทธังวะ วันตงังกศีลสานามิโลกาาัสะนาทัจะวินายากาจาัจจะตันเตชะาสาเตชยสิทธิหุนตุสพันตลาย,ยาจาวินาสาเมตุธรรมโมชยโยโยวิยะตัสาสัตถุทัสเศสีโลกาาัสะอิสุทิมังคังนิยานิโกมมาธารรมะทะสาทาลิสตาวะโหสันติกโลสุจินโนธรรมังวันลังก์ศิลสานามิโมหะป,ปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิหุนตุ สัพพันตารายาจาวินาสะเมสุสัทธรัรมมเสนาสุขาตานุโคโยโลกาสสะปาปุปะกิเลสะเชตาจันตโตชยังสันต,ตินิโยชโกจะสวะาขาตาธรรมังวิทินตังกลโลติสังฆาวัลตังสีลสานาม,ามิพุทธานุพุทธังสมมาสีลทินถิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมตุนโมโอหรหัตโตสมมาส,สัมพุทธาสะเมเหสีล นะโมอุตตมาธรรมศาสวาขาตาเสวะเตนิธะนะโมมหาสังคาสาปิวิสุทธิวิสุทธาศีละทินทิโนนะโมโอมาตายยรัตทัสสะรัตตาลัตยสสะสาธุการนาโมโอมากาติตาสตาสะวัตถุยาสปินะโมกาลัปปะพาเวนะวิขัยฉันตุอุปนทวานะมโมการานุพาเวนะสุวันติโหตุสปดานะโมการันสาเตเชนาวิทีหีโหมิเตชวา เอวันเมสุตังเอกังสมยังพระเขาวาสเกสุวิหัตติกาปีเลวทูสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคะสัตติปจัมันเตหิพิคุสเตหิสเพวะรหัเตหิสหิจารโลกาทัตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหติพระเขววังตังทัศนายาพิคุสังมัญจาราดโคจตุนางสุทวาสกายิกาณีเทวนาเอตัาเท้าโหศีอายังโขพระเขววังสเกสุวิหารติ กปีแล้ววัถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคะสติปจามเตหิพิคุสติหิสเพวะลาหเตหิสหหิจโลกาทัตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหอนติภควันตังทัศนายาพิคุสังคัญจะยานูนาไมยามปีเอนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปเจกขคาถาเพอร์เสยามาติอัตโวตาเทวตาเสยยาทาปิมาดาคราวาปุริโสสามิชิตตังวะ ปาหังภาษาเลยยับสาลิตังวาปาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอาตาลหิตาพระกวนโตปุระโตปุตระหังสุอตาขอตาเทวตาพระกวนตังอธิวาเทวตาเอกะมันตังราถังสุเอกะมันตังทิธาโขเอกาเทวตาพระกวนโตสันติเกอีมังคาถาอภาสิมหาสัมโยปวันและสมิธเทวะกายาสมาคตาอาคาตัมาอีมังธัมมะสมยาภคีตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตาขออปาราเทวตาพระกวนโตสันติเกอีมังคาถาอภาสิ ตาราพีข้มโพสมาธาหังสูจิตตอัตโนอุชุกะมะกลางสุสาราธีวะเนตานี้ค่ะเห็นตะว่าอินทาริยานี้ละขันติปฏิตติอระโขกอัปปาราเทวตาพระวันโตสัติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวาทีรังเชตวาปรีถังอินทัคีรังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุทาวิบลาจังขุสุมาตาสุทันตาสุสูนะคาติอระโขอัปปราเทวตาพระวันโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุธังสะนาคาตาเสนาเตขามีสันติอปยาภูมิ ปหายะมนุสังเถหะเทวะกายังปุริปุเรสันติติอาตโหพกวาพิคุอามาเตสศเยตุเยนาพิคเวทัสัสุโลกะทะตุสุเทวตาสานิปิตาหอนติตถาคตังคัสมนายนายพิคุสังคันจักเยตีพิคเวเอเหตสุงอติตามัทนาหัะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพกบรรตานาเอตาปรมาเยวะเทวตาสานิปิตาเอเหตสุงเสยยะธาปิไมหัง เอตาลหิเยปิเตพิคเวภวิสันติอนาคตามัทานังอลหัตตงสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพกวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิมายะหังเอตาลหิอาจิคีสามีพิคเวเทวากายานางนามานิกิสัยสามีพิคเวเทวากายานังนามานิเทศสีสามีพิคเวเทวากายานังนามานิตังสุนารถาสาธุกรรมนาสิกาโลทาภาสีสามิติเอวมพันติติโคเตพิคูพกวันโตปัจจรสสุมพะว่าเอตาเทวุจั สิโลกัมนุกัสสามียถาภูมิมาตถสิตาเยสิตายคลีข้าพลังปะหิตตาสมาหิตาปุตโวสีหาวะสารีนาโลมะหังสาหิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัจัสสตเยตะวะเวเนกปิละวัทเวตาโตอมันติยิสัทธาสาวเกสานะเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตาปะมะกโลกสุตวามุลสัาสานาเตสัมปะตุลาหุยานาอมานุสานาทัศนังอเปเกส อเปเกสตามาทักงสาสังอัตอาทาสตาเลงสตาเอเกสหัสานะอมานุสานามาทสงอเปเกนาตมาทักของทิสาสภาบุภาอหุงตจาสภางอภิญญาอวัวัิตวานะจักภูมาตตุอามันติสัทธาสาวเกสชนเณรเตเทวากายาพิกันตายเตวิชานาคพิกขโวเยโวหังกิตายุสามีขิราหิอนุบุภาโสสตาสหัสสาวะยาขาภูมากะปีละวัฒวาอิติมันโตชิติมันโตวนะมันโตวิสานิโนมัธมานะอภิกกมุภิกุณังสนนิติวันัง จสหสาเหมาวตายขานานตาวิโนอิทิมัตตชิมันตวนาวันตสัสิโนมธรรมนะอภิกมุีคุณังสมิติวังสาตาคิลาติสาหสายขานานตาวิโนอิทธิมัตตสุติมันตวนวันตสัสิโนมธรรมนะอภิกรมุคุณังสมิติวังอิเจเตสสาหัสายขานานตาวิโนอิทิมันตสุติมันตวนวันตสัสิโนมธรรมนะอภิกมุงีคุณังสมิติวังเวสามิตาประจักษ์ตายยขานานตาววิโนอิทิมัตโตสุติมันโตวานาวัน คุมพิโลกราชาค่ะิโกเยปุรัสานิเมสนาพิญโานาสตาสาหัสสังยักค่นางปริยิลูปัสสติคุมพิโลกราชาค่ะิโกโสปรปังค่ะเมติงวนางปุริมจาจัดที่สังราชทัตตาละโถปัสสติขันทบพัลังอธิปติมหาราชใช้สายสิโสปุตตะปิตาสาภาโวอนินทรมามหาพลาอิทิมตุจิติมโตวานาวัโตทสัยสิโนโมทามณะพิเกอร์มุาากีิุณังสมิติวนางทักขีนจาจัดที่สังราชาวิรูกละโหถปัสสติคุมพันธุ์ราปติมหาราชใช้สายสิโสปุตตะปิตาสาภาโวอินทรมามหภลา อิทธิมัตโตชิติมัตวนัมตโตสานิโมตธรมนาอภิกรมุงพีคุณางสมิติวังประชิมมาจาตทิสังราชาวิรูปปะโภาษาสติาคานาอธิปติมหาราชสายโสพุตธปิตาสาภาวอินทนมามหาภะราอิทิมันโตชติมัตวันัมัตโตสานโมมนาอภิกรมุงพีคุณังสมิติวังอุตาระจัตทิสังราชากุเวโลตัดภาษาสติอคานาอธิปติมหาราชสายโสพุทตปิตาสาวะโวอินทรนามามหาภะราอิทิมันโตชติมัตโตวันันมัตโตอิสานชินโนง ปุริมาทิสัตตะาโถทะกีในนาวิลุหะโคปจิเมนาวิลุปะของูเวโลตะลังที่สั่งจันตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาธัะลมะนาอัตถสุวนันีกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวจานิกาสถา มายาเวทุเวเลทูลทวิลูเจวิลูตโตสหัจจันทะโนกามาเสโทจะกิโนมะถุนิมาถุจะปนาโทโอปา,าเมโยจะเจวัสุตโจตจะมาตาลีจินต์เสโนเจฟันทัมโคนาโลราชาช,าชนสออัสโคอาคูบาจาจะจัสิโคเจวัติพุลุสุริยะวัชาศาเอเตจเนจัราชานโนสกันทัพาสหาราจูปีมณธรมนาอภิกรรมภิพุลังสินิติวันางอหาคูลภาสานาคาเวส,รสาราสหาตชาชกากรรมพลัสัตตะลาอาคูปยาคาสหียติวิยามุนนาฬตาลาถาจะอาคูนาคายสัสชินเอราวโนมหานาโคสุปคัณสินิติวันัง เยนะคาราเชสฐาสาหรันติทิพานิชาปะคีวิสุทจักรูเวหายาสเตวนามาชาปตาชิตราสุบนาอิติเตสังนามังอะพายัญตทานาคาราชานามาสีสุปนาตมเมามังกาสิพุทโทสนะหาหิวจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสานามังาสุพุททางชิตาวชิระหัดเหตนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสาวาเสตอิธิมตโตยิสัชโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาวลาสาเวปจิตติสุติจิจะ พหาราโทนโมจิสหาัสาตันจารผริ้งกุต,ตานางสัพเพวิโรชนามากาเสนานิตวาพลิ้งเสนาลนาหงผาธามุปปากป้าขมุงสมยโยธานีผาธเนีินนคูนางสุลตีนางอาโมจัตเทวาปฐวีจเตโยเตโชวายโยตธาขมุงวันุณาวลุนาวลนาเทวะสมโมจายาสาส,าสาหะเมตตากกลนาไกายกาอาคูาสาสทเทวายักษ์ชิโนทัศเสเตยศาสาทากยาสัพเพนนานตาวันมิโน อิธิมัตโงชิติมัตตวนะวัตโตนสานิโนมอธรรมะนาอภิการรมพิคุณังสมิติวะนะเวทุจัดให้วาสหาลีจะาอสมาจาาทเวมาจันทสุปนิสสารเทวะจันทมามคูปุลคิตาสุริยสุปนิสสารเทวะสุริยมาคูปุลคิตานาคาตานิปุลคิตาวะอาคูมาถาวราหะกาวสุนังวะโซโเสโทสโกบาคาบุรินาโททัศเสตยสาสหะกายาสเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวะนะวันโตนิสนิโนมอธรรมะนาอภิกกรรมพิคุณังสมิติวะนะ อธาคุษาผู้เทวชลามคิสิคาริวะอาริทักกาจารุชาจาอุม,มาบุาพานิพาสิโนวารุณาสหารธรรม,มาจาอาจุนตาจาอเนชากาสุริยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัศเศรษฐัตริย์กายาสัพเพนาต่วาวิโนโอ,อิทิวันโตสุติมาโตวันาวันโตสัจชิโนมอธามานาอภิกาโมกีคุณาสมินติวันาง สมานามหาสมานามนุสามมนุษสุตมาขีดทับทูสิขาอาคูอาคูมโนทูสิขาปฐาคูหัรยอนเทวาเยจารุนิตาวาสิโนบราคามหาบาลาคาอาคูเทวาเยสันสิโนพระเศตริษัทหักกายาสัพเพนานะตาวะวิโนอิทิมันโตสิติมันโตนัวันโตอิสานซิโนมันทมันาอภิกรรมูนผิวคุณังสมิติมันังสุกกากลุมมหาโลนาอาคูเวนารสัะสหะโอนทัตคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัมภัทมันตาหาลาขชามิสกาจายสันสิโนทันระยังอาคาปสสุโโนยทิิิาวต เกษตยสาสทากายสาสเปนานตาววาวิโนอิทิมตุสิติมตุวะนาวมตุวิศาชิโนมธามนาอภิการรมภีคุณนางสนิงติงนังเขนี้าตุสิตายามากันทากาจายยศาสชิโนลังบิตาการามาเสรษาโชตินามาจ่าสวายิมานาลติโนอาคูอัถาคูปลินิมิตาทเกเตยสาสทากายสาสเปนานตาววาวิโนอิทธิมตุสิติมตุวะนาวมตุวิศาชิโนมธามนาอภิการรมภีคุณนางสนิงติงนังสัตเทเตเทวาริกายาสเพนานตาวาวิโน นามันวเยนะอาคันฉุเยจันเยจะสัคิสาสหะปวุทธาชาติมะคคีลังโอขะตินามนาสวังทเขโมขาตะลังนาคังจันทวังอาสิตาติตังสุภะรามาบาลามโตจับปุอิติมาโตสหาสนากุมาโลติโสจัสรปะคาสมิงติวนาสหาสาวะภะรามาโลกานามหาภะรามาพิติททติอุปปะโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสันสีโสทัศเสธาอิสราอาคูปเจกะวะสาวันติโนเตสัจจะมชโตอาคาหาเลโตบริวาเลโตเตจัสรสเพพิกเตสินเฮ เทเวสภามาราเกมาราเสนาพิกามิปัญสานะหัสามาที่ยังเอถาคณะหัตถะ